ดักกุ้งบ่อน้ำตื้นยังไง ให้ได้ผลดีที่สุด ให้กุ้งเข้าดีที่สุด คลิปนี้ ผมมีเทคนิคดีๆมานำเสนอ แต่ก่อนจะไปรับชมนั้น ผมฝากกดใจหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม สวัสดีครับนี่นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อ ที่ผมมาดักบ่อยๆนะครับ บ่อนี้ ก็น้ำก็ไม่ลึกนะครับ นี่นะครับน้ำไม่ลึกนะ น้ำประมาณนี้นะครับ นะครับ น้ำไม่ลึก ถ้ามาเจอหมายในลักษณะนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ให้หลักตรงที่โล่งๆนะครับ นี่นะ ในนี้จะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ ตรงนู้นจะเป็นริมตลิ่งนะครับ ให้ เดิน ข้ามน้ำมานะครับให้ข้ามน้ำมายังไงก็ได้นะครับมาให้ถึงเกาะเล็กๆตรงนี้นะครับเกาะนี้จะเป็นเกาะที่ อยู่ กลางบ่อนะครับ นะจะเป็นเกาะกุ้งเนี่ยนิสัยของกุ้งจะขึ้นมาหากินนะครับในเวลากลางคืนเนี่ยจะขึ้นมาหากินใน น้ำตื้นนะครับจะไม่อยู่ลึกนะครับ กุ้งจะหากินสองวิธีก็คือหน้าดินกับผิวน้ำนะครับ วิธีการดักก็คือนี่นะครับ นี่นะ อันนี้บ่อนี้ หอยเยอะนะครับผมก็เลยผูกเหยื่อแบบนี้นะครับ เพราะว่าหอยมันจะได้ไม่กัดนะครับ ก็นะครับดักแค่ แค่แค่นี้นะครับ นี่แค่เอาแค่ให้มันพ้นนะครับให้มันพ้นรูอย่างนี้นะครับดักแค่นี้นะครับ ลักษณะบ่อแบบนี้ลักษณะบ่อน้ำตื้นนะครับแค่นี้นะครับเทคนิค ได้ผลชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากประสบการณ์ที่ผมดักกินดักขายมานะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมมีอีกเยอะนะครับผมที่เทคนิคดีๆแบบนี้ผมจะมาบอกนะครับฝากกดติดตามผมไว้นะครับผม เดี๋ยวดักแบบนี้ มาดูกันพรุ่งนี้นะครับมาดูกันคลิปหน้านะครับว่ามันจะได้ผลจริงที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ นะฮะ ดักประมาณนี้นะครับนี่นะครับน้ำน้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แค่แค่นี้นะครับนี่ เอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ